ครับผม สวัสดี ครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่า รักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง 16 กันยา โปรด ใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย ไม่นี่ครับหลักหน่อย 2 ตัวล่าง 9 9 0 1 901 ก็แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะท่านผู้ชม ต่อไป ครับผมใบนี้ครับ แนวทางหลักร้อยนะ แนวทางหลักร้อย เจ๊ฝนโคนโคราและก็โคนบนฟ้า สองเจ้านี้รวมชุน3 4 5 6 7 9 3 4 5 6 7 9 เบ่งปัน 8 ตัวนะ เบ่งปัน6 ตัวนะท่านผู้ชม ไปต่อครับผมใบนี้ บ้านนี้มีรัก บ้านนี้ มีรักนะ ก็แบ่งปัน 3 4 5 6 7 3 4 5 6 3 4 5 6 7นะท่านผู้ชม ไปต่อ ครับผม ใบนี้ก็เป็นแนวทาง คู่เด่นละ110นะ คู่เด่นหลัก110 09 01 02 05 01 02 05ก็แบ่งปัน4คู่นะหลัก110หลัก110วันชายนะวันชาย ต่อไปครับผมใบนี้ ดับ10บน Pimmy ดับ8ดับ8ตัวเดียวนะ แนวทางดับ10บน ดับ8ตัวเดียว ดับตัวเดียว8ดับ8ตัวเดียว ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืม เป็นกำลังใจกำลังเจอ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ไปต่อ ครับผมใบนี้ครับได้ตังค์ ก็แบ่งปันอดีตก็ อดีตผ่านแนวทางใหม่นี้012 012นะ3ตัวท่านผู้ชม3ตัวนะ แบ่งปัน3ตัว ให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง10ล่างคนชายแดน738 738นะ3ตัว แบ่งปัน3ตัวให้พิจารณา ไปต่อครับผมใบนี้ ก็แนวทาง หลักร้อย อดีตผ่านนะ อดีตหลุดนะไม่ผ่านหลุดนึกว่าผ่านไม่ใช่นะหลุดไปแนวทางใหม่นี้3 4 5 7 9 6 3 4 5 7 9 6แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันชุน6ตัวหลักร้อยคนบนฟ้าแล้วก็ท่าน เจ๊ฝนนะท่านเจ๊ฝน คนโคราช ต่อไป ครับผมใบนี้ ก็แบ่งปันแนวทาง บ้านนี้มีรัก เบ่งปันแนวทางเด่นบนนะ อดีตที่แล้ว56แนวทางใหม่นี้ก็ เบ่งปัน3 4 5 6 4ตัว แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน4ตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมท่านผู้ชมใบนี้ครับปัน เบ่งปันแนวทาง วิ่งบอลอ วิ่งบนล่างเบ่งปัน9ตัวเดียว เบ่งปันตัวเดียว9เบ่งปัน9ตัวเดียวให้พิจารณา อดีตที่แล้วเบ่งปัน1อดีตที่แล้วเบ่งปัน1เดี๋ยวทันใหม่นี้เบ่งปัน9นะเบ่งปัน9ต่อไป ครับผมใบนี้ คู่โต๊ดบน อดีตหลุดนะ เดี๋ยวทันใหม่นี้ครับ83 84 85 93 94 95 03 04 05บ้านนี้มีรักเจ้าของแนวทางที่เบ่งปัน ต่อไป ใบนี้ครับ10หน่วย สรุปแล้วอดีตที่แล้วผ่าน5665นะ ในท่านใหม่นี้ครับ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ก็แบ่งปัน5ตัวนะ แบ่งปัน5ตัวให้พิจารณา ต่อไป ครับผมใบนี้ บ้านนี้มีรัก แนวทาง2ตัวล่าง อดีตที่ผ่านมาก็ ผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับ1 2 1 3 1 4 1 5 1 6 1 7 1 8 1 9ก็ไล่ไปนะท่านผู้ชมเนาะไล่ไปเคปหน้าจอนะไล่ไปเคปหน้าจอนะ ไปต่อครับผมใบนี้ หลักร้อยสิบหน่วยหลักร้อยสิบหน่วย หลักร้อยหก หลักสิบ2 3 4 5หลักหน่วย0และก็จับชุด6 2 0 6 3 0 6 4 0 6 5 0 6 6 0นะ5ชุด แบ่งปัน5ชุดนะ ต่อไปครับผม บ้านนี้มีรักแนวทางดับล่าง1 3 1 5 2 2 2 4 3 1 4 0 4 4 5 7 5 9 6 0 6 7ก็ไล่ไปนะท่านผู้ชมนะ ต่อไป ครับผมใบนี้2ตัวล่าง2ตัวล่างนะ ก็แบ่งปันอดีต ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับ90 91 95 96 97 01 05 06 07 15 16 17 56 57 67นะ ต่อไปครับผม บ้านนี้มีรัก 8 9 0 8 9 เลข0นะ8 9 0 3ตัว ไปต่อครับผมใบนี้ก็เป็นแนวทาง110หน่วยบน2 0 7 9 79นะ79 79อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะท่านผู้ชม อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้10หน่วยล่างแบบ2ตัว2 1 2และก็1นะ2 1 2ตัวให้พิจารณา2 1อดีตที่แล้ว3 2เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน2 1นะท่านผู้ชมนะ ต่อไปครับแนวทางดับล่าง แบ่งปันดับ2นะดับตัวเดียว2ดับ2ตัวเดียวเนาะ ก็อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับดับ2ดับ2ต่อไป ครับผมใบนี้อดีตที่แล้วนะ3663ผ่าน คู่2ตัวนะแนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันอีกแล้วเนาะเบ่งปันอีกแล้ว แนวทางใหม่นี้ครับ5 4 5 1 0 1 0 4 2 1 2 4 5 6 5 7 0 6 0 7 2 6 2 7นะ ต่อไปครับผมสาลิกา Mitnoy 10หน่วยบน ใบนี้คืออดีตที่แล้ว3 5 6ครบเลยครบนะ10หน่วยแถมหลักร้อยด้วยก็เลยครบรสน ครบ110หน่วย ซึ่งแนวทางใหม่นี้ก็017และก็8 017และก็8นะ Mitnoy สาริกา 0178 4 ตัวนะเบ่งปัน4ตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมสรุป เด่น110หน่วยแบบ5ตัว ในท่านใหม่นี้ครับผม80529 80529 80529นะ80529อดีตผ่านนะ ต่อไปใบนี้บ้านนี้มีรักหลักหน่วยบน1 2 3 4 5 5ตัว แบ่งปัน5ตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้สกายแบ่งปันตัวเดียว2อดีตผ่าน อดีตผ่านนะเดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน2ตัวเดียวเนาะ แบ่งปันตัวเดียว2แบ่งปัน2ตัวเดียวท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเอ้ย ยังไงก็ขอบคุณอย่างมากนะ ต่อไปครับผมใบนี้แนวทางหลักร้อยศูนย์นะหลักร้อยนะจากหลายแนวทาง ชุนดับเหลือเด่นเด่นเหลือดับดับเหลือเด่นนะ0 3 4 7 8 9 0 3 4 7 8 9นะ เบ่งปัน6ตัวให้พิจารณา ใบนี้ครับ คู่โต๊ดบน บ้านนี้มีรัก 8 3 8 4 8 5 9 3 9 4 9 5 0 3 0 4 0 5นะ แบ่งปัน9คู่เนาะ แบ่งปัน9คู่ให้พิจารณา ถ้าผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม